สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
จอมปลวกโบราณอายุกว่า สี่พัน ปี ลองนึกภาพดูสิคะว่าถ้าหากมีปลวกตัวร้ายทำรังอยู่ภายใต้บ้านของคุณ และขยายอาณาจักรของมันออกไปไกลกว่า สองแสน ตารางกิโลเมตร มันจะหลอนสักขนาดไหนกันคะ และนี่นะคะก็คือจอมปลวกโบราณที่มีอายุมาอย่างยาวนานกว่า สี่พัน ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อมูรันดัส ซึ่งถือได้ว่าเป็นการค้นพบนะคะที่น่าทึ่งมากๆ และถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์ ซึ่งสถานที่นะคะที่พบจอมปลวกโบราณที่ว่านี้ก็คือบริเวณป่าหนามทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล ซึ่งเชื่อหรือไม่คะว่าจอมปลวกแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลประมาณ สองแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่นะคะพอๆกับเกาะบริเตนใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งในบรรดาปลวกหลายพันชนิด มีเพียงปลวกที่อาศัยอยู่ในแถบแอฟริกา ออสเตรเลีย เอเชีย และอเมริกาใต้เท่านั้น ที่สร้างเนินดินหรือโครงสร้างเหนือพื้นดินที่ทำมาจากโคลน ดินและก็น้ำลายของปลวก โดยเนินดินเหล่านี้กลายเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับปลวกได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น ไปจนถึงหลายล้านตัวเลยทีเดียว ซึ่งลักษณะของเจ้าจอมปลวกโบราณก็จะมีลักษณะเป็นเนินดินทรงกรวยที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่กว่า สองร้อย ล้านกอง แต่ละเนินนะคะจะมีความสูงเฉลี่ยประมาณ สองถึงสี่ เมตร และแต่ละกองก็จะอยู่ห่างกันในระยะที่ใกล้เคียงกัน ทำให้ดูราวกับว่าเป็นทุ่งจอมปลวกขนาดใหญ่ที่ถูกจัดวางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ซึ่งถูกสร้างนะคะโดยปลวกสายพันธุ์หนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในบราซิล อย่างปลวกซินเทเมสดิรุส ซึ่งจากการศึกษาตัวอย่างดิน นักวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่าเนินดินเหล่านี้มีอายุระหว่าง หกร้อยเก้าสิบ ไปจนถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบ ปี และบางกองก็มีอายุมากถึง สี่พัน ปี ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดที่สร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากมนุษย์ และยังคงใช้งานนะคะ อยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นจอมปลวกเหล่านี้ได้จากอวกาศเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารและจำนวนกองดินนะคะ ที่มหาศาลของมันทำให้สามารถมองเห็นโครงสร้างนี้ได้จากภาพถ่ายดาวเทียม โดยเนินดินเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่รังสำหรับอยู่อาศัยของปลวกหรอกนะคะ แต่เป็นกองดินที่ปลวกนั้นขุดขึ้นมาจากใต้ดิน ในขณะที่พวกมันกำลังสร้างอุโมงค์และช่องทางเพื่อหาอาหารของมันนั่นเอง โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ยกย่องว่าอาณาจักรจอมปลวกแห่งนี้เป็นตัวอย่างของระบบนิเวศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นโดยแมลงสายพันธุ์เดียว ซึ่งการค้นพบจอมปลวกโบราณแห่งนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้เข้าใจถึงพฤติกรรมของปลวก และการทำงานร่วมกันเป็นสังคมที่ซับซ้อนได้อย่างดียิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าพวกมันนะคะ คือสถาปนิกตัวจิ๋วที่คอยสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวของมันเองอยู่ตลอดเวลา ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์จริงๆนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ